มาโถคือมือแตะเนี่ย <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอลเนาะ คือมือแท้ สบายดียามบายบายพี่น้อง พบพ่อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กะ สีเมื่อบ้านน้ำมงพี่น้องเนาะ เมื่อเอาอบเบ้น้ำเคยหล่ากับสาวหล่าเพิ่นได้แนวแซ่บเพิ่นว่า เพิ่นโทรมาบอกให้ไปเอาพี่น้องเนาะจักหน่อยจักลายมันได้พี่น้องเนาะ แนวแซ่บแนวแซ่บว่าซั่นอบเบ้เพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บ อ่าหนูน้อยบ่ได้เมื่อนำพี่น้องหนูน้อยนอนหลับตอนนี้เนาะตะกี้ว่าสิถาเพิ่นตื่นจักสิเมื่อ เพิ่นบ่ตื่นจักเทื่อ ก็เลย สิเมื่อผู้เดียว จักเพิ่นได้มาแต่ไสพี่น้องเนาะสงสัยเพิ่น เขาเจ้าล่มแบ่ไปจักโอ้ยรถก็ได้ ไปพี่น้องไป พูน มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าว่าฝนสิห้ำมาจัก สงสัยฝนสิห้ำมาจัก ไปพี่น้อง กำลังลมตอนนี้ โอ้ยสังเกตใบไผ่ โอ้ยมืดมาแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ย เจ้าฝนสิห้ำกลางทางมาจัก โอ้มืดมาแล้วคุณ สิห้ำมาจักพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮือนเบาไข่พี่น้อง เฮือนน้องปาร์ตี้ โอ้ยตัดขาไม่เต้พี่น้อง ซาเล้งไปเด้น้องดำไปเด้ ดำนำหน้าแล้วบ่เด้น้องดำน้อยเนี่ย ลูกสาวนอนรับ
นี่มีเก็บเอาแม่นะนะ
ตะกี้ว่าสิเอาหมอมาน้ำเลยว่ะมื้ออื่นจังบ่ได้มาส่ง
ไป
<laughs> ลุงเมื่อไร
ตกเลยทางนั้น
โอ้ยมืดมาแล้วยังวะยานพ้นห้ำก็บ่พูดพี่น้องเอ้ย น้องดำน้ำหน้าแล้วไป
แล้วแล้ว
ฮะแล้วแหละ
แล้ว
โอ้
ได้เมื่อใด
มันยังเผือกขึ้นมาขวดมาเขี่ยเฮานี่
แล้วว่า
ดีใจ
โอ้ยมื้ออื่นหนูน้อยมาหาหนูน้อยนอนตะกี้ว่าสิเอามาน้ำอยู่ แล้ววานนี่
แล้วว่าแล้ว
โอ
ก็ได้ดังอยู่
้
ไปได้
ได้ดำน้ำมูอยู่ดิ
ทำน้อยมอง
โอ้ย
มอมีเงินจ้างเลยเนาะมอเป็น เป็นผู้ใหญ่เด้
เนี่ยดำ
<laughs> เสียดำ
มอมีเงิน
ตาดำ
ดีใจน้ำน้องดำมีแม่ผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ต เรียบร้อยแล้วตีดำโอ้เจ้าเก่งเนาะดำหน้า
แล้วก็เห็นหนาสักก็เห็นหนามาเลย
ดำหน้า ชุดใช้งูใช้ตาหน้าเพื่อนน่ะ
เป็นลายเด้
โอ้ยพูดสักเห็นเอา
เออ เออ
หน้าตัวเองกับบ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่า
ไปเห็นไร
หน้าป้าหน้าหยังเนาะ
หน้านาบ่าวสาวหล่ะ
หน้าปะหน้าสาว
หน้าป้าหน้าหลานสาว
อืม
หลายจับ
จะพูดดำเห็นไหม
จะพูดเฮ้ย
สี่ห้า
ที่พูดพูด
ฮะ
สี่ห้าผู้
ป้าดเถอะ
น่าจะฟ้องกูได้ร้าย
แสดงว่าปีชิมาเป็นเศรษฐีของเขาใหญ่ด้วยเนี่ย
สอง
เออ
สาม
ป่าแปรซาตูน
เออ
บ่แปรคือต้นบ่น้อย
อืม
อืม
ลุงป่า
ลุงเจ้า
อืม
อืมสี่แล้ว
สู
ของเรา
หา
อ่ะ
หาพูด
หาพูดกล้าจักตาวันนี้นะ
ของลุงจอยก็เฮ็ดเองบ่
ก้าเก้าตา
ป้า
บ่ดำ
ดเถอะ
มันก็เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
เออ
ไผก็
พูดลุงป่านะ
เออเราเห็นตั้งเจ้าบ่ลงป่านะ
นี่เราเฮ็ดตามงานจอย
ของลุงจอยลุงปลาลุงบ่ดำ
เออ
ใช่
อ่า
โอ้ยโหดจิมาเลยพี่น้องเอ้ยจะสิถ่ายคลิปจบหรือบ่นี่
คือเนาะ
ถ่ายนี่คือสิได้อยู่แต่ว่าอัปโหลดยังบ่แล้ว
อัน
เนี่ยตกเลยได้ทางนั้นมันมืดเลยได้
เออตกนะ
ภาษาล่มบ่มาดอก
มาตกฟังเฮาเนี่ยค่อยเนาะ
อืมเย็นอยู่จ้วยทั้งเฮานะ
ทางแรกทางเฮาจะมันสิตกหรือบ่
ลมพัด
ยังจักโตหรือว่าบัดนี้ควาย
ยังเหลือห้าตู้พี่น้อง
หาทางปกป้องบ่
แม่น
อืม
ยังเหลือห้าตู้ทั้งหมดป้อง
หาก็เบาบางเคยหลาเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เจ้ากล้องออกเอง
<laughs>
หมอดำซื่อๆเนาะ
มาดามชื่อมาดาม
บ่ได้ว่า
แล้วว่าว่าบ่ได้เอาแพงเนาะเอาสองหมื่นห้า <laughs> ขายให้ร้านเป็นกันเอง
พอ ข้ามไปก็เห็นเนาะ
แม่น
กล้วยสองหมื่นขาหมูเดียงเงิน หาพัน
อืม
อ่า บ่มี
เคยหล่าว่าตักเอาเองโลกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จัดนะคะแนนนี่ สุเจ้ากินแล้วซาลาเปา
บ่อยากลุงเอามาเงินรถ
ได้มาใช้ชาอันนี้นะแล้วลูกชื่อมาบ่
ลุงเอามาแต่เงินเขาปัดลุง
แม่อันใด
ดู
โอ้
มันมีใครกินบ่คือว่าเรา
ว่าเถอะ
เขาเจ้าเขาเจ้าลุ่ม กินบ่หมด
แบะ อันนี้ต้มกระดูกมันน้ำหมอน้อยเนี่ย
แม่ลุง
แบะพี่น้องเว้ย แนวแสบแนวแสบ
เออนี่แหละ
ได้ได้ได้เดี๋ยวหาถุงยางก่อน
อันนี้ก็เอารถ
ฮะนี่ก็ให้เอาโลด
เออเอาเรื่องแบกคือกัน
อ้าเถอะ นี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย
มัน บ่อยากอยู่แล้วก็บนสองคนอู้ กินมาแล้ว
<laughs> กินพอรอบจับเจ็บบ่ โอ้ยถึกใจเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ อืมหอมห่วยๆน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยหิวข้าว <laughs> เดี๋ยวหาถุงยางก่อน
มันบ่สิ
หาถุงยางพี่น้องเอ้ย
คือว่าทุ่งยางเต็มอยู่
เออเห็นแล้ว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 
ตอนนั้นมันมีอยู่ทาง
เห็นแล้ว
ไปเชื่องไว้ทางนั้น
ลุงเมื่อแต่ครั้งแรก
เพิ่งเติมเลยเนาะ
นี่ดำดำพี่น้อง
น่าสิฮ้อนแล้วบ่จักเลย
เออ ควายเนี่ยเพิ่นเอาเมื่อนุ่นห้างบ่หรือว่าเมื่อบ้านดงแงว
บ้านบ่แนว
ฮะ
บ้านเพิ่นเลย
มามาแงวพู
แม่น
ป้าไปเลี้ยงอยู่ใช่ป่ะนี่
เอาเรามีหน้าอยู่มันบ่
เออ
เรามีหน้าอยู่
ป้าพี่น้องเอ้ยมดหม้อมดถ้วยอีก จองตักเอาก่อน หมอหมอละสาวเว้ย จัดหนักพี่น้องเอ้ยเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ให้เอาเองโลดว่าซั่น ถือใจบักเพิงพี่น้องเอ้ย เอาให้หมดเลย ลุงหลัดเอามาว่าซั่น ใส่เอามาแต่เฮือนอันป้าบุ้มพี่น้อง ขอบใจละลายเด้อป้าบุ้มเด้อ อบแบะ อืม อืม จัดหนักพี่น้องเอ้ย ไปล้างเพิ่นก่อน เดี๋ยวเราไปล้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่เอาเลย
มาดำนี่ได้ เธอบ่เอา
เห็นว่านั้นทุกคน
โอ้ยคนงามบ่กินแบ่เนาะ <laughs>
แม่นบอกดำเอาแม่แม่นี่เอาเมื่อ
อ่ะ
บ่บ่มึงเคยกินใน
บ่แม่นบ่แม่นนั่นนั้นเพิ่นขี้คร้านเอามือ
มึงเคยกิน
อีหลี <laughs> เอ้ย
ว่าเนี่ยอะไรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคะแนนน่ะขอมีโอกาสไปก่อนขอสิถามป้า ป้าไอ้ดำแล้วบ่กินแบ่บ่ชื่อว่าสิ
บ่เฮาน่ะ
ในเฮือนน่ะมีคนกินอยู่บ่โลด
เออ
เพราะว่ากินอยู่แล้วเนาะ
กินเว้ย
กิน
น่ะ เออ
พ่อก็บ่กิน
ป่าเทนบ่อยู่พี่น้องเอ้ยลักปลาแดกไปน้ำเลย <laughs> เนี่ยพี่น้อง ป่าเทนบ่อยู่ พวกชุเพิ่นสิไปไสต่อก็คือหลวงพระบางพวก
แม่ลูก
ปา
พระบาง
ดโธ่
เขาคือว่าขี่รถช่องแถวไปอ่ะ เพราะ
ขึ้นรถไฟ
รถไฟเลย น่าที่เดินทางเลยตอน
เนาะเพื่อเพื่อค่ำเจ้าฮอดเนาะ
เออบ่บ่ใกล้ดอกเพราะว่า
เฮิงสิรถไฟ
มันเร็วเด้รถไฟความเร็วสูงเนาะ
อืม
อันชั่วโมงตัวสองร้อยกิโลคือว่า
รถไฟหันไหนโว้บ่ฮอดสองร้อยกิโลตี้นะฮะเนาะ
จังว่าแล้วบ่เคย
แต่
แต่ลูกพลังไปบ่
ไป
แต่เวียงขึ้นหลวงพระบางบ่ฮอดสองร้อยกิโลตี้
บ้า
ฮะ
บ่เคยไป
เฮาก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเนาะคันผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ มันก็ใกล้เติบ
ว่า ใกล้ไกลปานใดความ
บ่เคย
ความระยะทางนะ
ไปสองร้อยกว่าเนาะบ่ฮอดซองดอกเนาะ
บ่ฮอดดอก
ว่าที่มันแต่เวียงมาหาถกถึง
บ่ว่าติบ่ว่าติสิซ้ำเวียงลงมาหาเฮาบ่ซ้ำติ
บ่บ่ บ่น่าสิจำเนาะ
อ่ะ
มันน่าสิเป็นแฟงติดกันกับบ่จักเอาบ่จักกันบ่เคยไป
จังว่าเนาะ
บ่ค่อยได้เบิ่ง
เฮาก็บ่ได้เบิ่งแผนที่หลายปีเลยพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เข้าเข้าโรงเรียน
พระบางฮอด ว่าเวียงจังหลวงพระบางบ่
เออวังเวียงมันก็อยู่ใกล้ๆกันแล้วกับเวียงจันทน์นะ
อืม
บ่แม่นบ่
เลยปีมันก็สิใกล้ตัว
<coughs> เออก็สิพากวังเวียงไปอีก
แต่บ่ฮู้ว่ามันอยู่เส้นทางเดียวกันหรือบ่เนาะ
โอ้เขาบาง แม่น
อามันอาจสิบ่ได้เป็นเส้นทางเดียวกันก็บ่จัก
เฮาก็บ่เคย โอ้จัก กำหนดซุเพิ่นนี่จักมื้อก็ไปนะ สิบมื้อบ่
เดี๋ยวว่าจะได้คืนนึง
เขาว่าอาทิตย์หนึง
อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง
อืม จักมื้อแหละซุเพิ่นไปนี่นะ
เขาว่าออกว่าอาทิตย์หนึ่งไปนะว่า
ไปตั้งแต่วันศุกร์
มันได้ปล่อยเอียนลงต้มแล้วมัน
มันศุกร์บ่
แม่
ยากได้
พรุ่งนี้ก็วันจันทร์
แม่น <laughs> คอยว่าคัน
สี่มื้อแล้วเนาะ
เออ
สามสี่
คอยว่าคันต่ำสิบมื้อคอยว่า
เออเพื่อสติกลับกันนั่นแหละครับยัง
แม่น
ขนาดอยู่เวียงก็ยังสามสี่คืนอยู่
เนาะ
อืม
แม่นมา ได้ไปแล้วก็ไปเลยแหละเนาะ
แม่นก็เทินได้ไปแล้วไปให้ทั่วไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เออ น้องว่าบ่ได้เออยันบัตรมืดบัตรหยัง
เที่ยวให้ถึง แม่นบ่
ยันแต่เงินหมดเลย
อย่าแต่เงินมา
มันหาแต่เงินนะมันสิเบิด
เออยันแต่เงินหมดปัญหาเดียวคันว่าบัตรบริยานในประเทศตัวเองเนาะ
แม่น
ไปแล้วแหละ
คือนวดผงสลีเลย
ไปมันดัว
เวียงขวาง
ยัด
เลย
พุ่นน่ะ
เออเชียงขวางหลวงพระบาง
เชียงฟาง อันไหหินพุ่นเนาะ
แม่น
ไปเอา
ให้หินอยู่เชียงขวางแน่นอนหรือเปล่า
แม่
เวียงขวาง
โอ้หลวหลวงพระบางนี่
ฟาง
หลวงพระบางนี่บ่แม่นทงไหหินเนาะ
บ่
เชียงขวางเนาะ
ที่ หลวงพระบางนี่มันเกี่ยวกับแบบบ้านเฮือนโบราณเนาะมรดกแบบบ้านเฮือนโบราณ
แม่นแม่นบ้านข่อยมีได้อันเขาเจ้าไปเอาเมียอยู่เชียงขวางหลวงพระบางพอ มี มีหลายมีคนสองคนผู้ใด
เออ
เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเด้ก็เลยได้ครอบได้ครัวทั้งนั้น
เขาบอกว่านะ วัดเจ้าประชัดนะ
ไปพูดนะจะไปแล้ว
วัดผู้เจ้าประชัดนะ
จะไปแล้ว
บ่แล้วเขาเห็นแต่กระเจ้า
โอ้ย ข่อยเห็นแต่ในโทรศัพท์นี่แหละข่อยบุญยังบ่ฮอดยอดยังบ่ถึงดอก
การเห็นเราจะ
ช
<laughs>
เคยไป
วนหมอไปบ่หมอว่าเขาสิไป ฝั่งไทย
อ่าเธอดำนะได้
เอ เออ
โอ้ยสิบ่ลงทางเขาซอยซะบ่เด้อ เว้ยสิจื้อทางเขาห้องพักอยู่บ่เด้
อ่านตัวไทยเป็น
เป็น
อ่านตัวไทยเป็นอยู่
เป็น
ผมเคยมาแต่ผมไม่จื้อบ่ได้ เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามขอบคุณเคยหลาขอบคุณสาหลาพี่น้องเนาะที่เอาแนวแซ่บๆให้มาเอาแนวแซ่บๆสำหรับคลิปนี้สำบายดี